เฮฮาหาคะแนนวันนี้นะคะ หัวหน้าแต่ละพรรคการเมืองก็ลงพื้นที่เร่งทำคะแนนช่วยผู้สมัครของพรรคทำให้บางพื้นที่เนี่ยจ๊ะเอ๋กันโดยที่ไม่นัดหมายมาก่อนด้วยนะคะ แต่ว่าอาการแต่ละคนจะเป็นยังไงกันบ้างไปดูกันค่ะ
เรียกได้ว่าใกล้เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของการหาเสียงทุกพรรคการเมืองต่างเร่งสปีดทำคะแนนกันอย่างเต็มที่แทบไม่มีเวลาพักหายใจหายคอกันเลยทีเดียวอย่างเช้าตรู่วันนี้2แคนดิเดตจากพรรคใหญ่ประชาธิปัตย์และเพื่อไทยก็มาปะกันโดยบังเอิญที่ตลาดนัดหมู่บ้านสหกรณ์เขตบึงกุมทำเอาแฟนคลับแต่ละฝั่งลุ้นกันว่าเจอกันแล้วจะเป็นยังไง <laughs> ปรากฏว่าสมานฉันท์จ้า ไม่รู้ว่าบังเอิญหรือนัดกันมาล่วงหน้าตลาดมีเป็นร้อยเป็นพันดันมาจ๊ะเอ๋กันได้ต่างฝ่ายต่างเก็บอาการน่าดูแถมพี่มาร์คยังออกปากแซวผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยแบบนี้อีก จากนั้นต่างฝ่ายต่างแยกย้ายประชาธิปัตย์เปิดนโยบายแก้ปัญหาจราจรกรุงเทพฝั่งตะวันออกที่เขาบอกว่าเราจะมีรถไฟฟ้าวัชรพลทองหล่อใช้กันแล้วถ้าชนะการเลือกตั้งแต่เอ๊ะยังไม่ทันจะเลือกตั้งเลยพี่ทำไมเห็นรถไฟฟ้าแล้วเฮ้ยน้องนั้นมันของปลอมไม่ใช่ของจริงซะหน่อย ส่วนอีกฝ่ายคุณหญิงหน่อยมาดูนโยบาย e-sport ใครว่าเป็นเพียงแค่เกมเดี๋ยวนี้เขาจริงจังทำเป็นอาชีพแข่งระดับทีมชาติกันแล้วนะจ๊ะพอมาถึงทั้งทีก็ต้องลองเสียหน่อยมาดูกันว่าลีลาของเจ๊ยังไหวอยู่ไหม
อาจจะตอนนี้มือซ้ายอย่างเดียวเลยครับได้มือซ้ายครับมือซ้ายครับรัวๆเลยครับ
อ่ะมาที่รายนี้พลเอกประยุทธ์แม้จะไม่มีโอกาสลงพื้นที่หาเสียงทำคะแนนอย่างใครเขาแต่ก็ขอปรับลุคลดมาดความดุดันเคร่งขรึมแบบทหารมาเป็นผู้ชายหัวใจระมุนขายเป็นแพ็กเกจพร้อมแคปชั่นที่ดูแล้วออดอ้อนไม่เบานาทีนี้ก็ต้องยอมไปให้สุดแล้วไปหยุดลงที่ลุงจริงๆครับ ปิดท้ายด้วยพรรคมหาชนลงพื้นที่ตลาดนัดจตุจักรชูนโยบายเอาใจเพศทางเลือกผลักดันให้เกิดความเท่าเทียมในสังคมขนผู้สมัครมาช่วยหาเสียงชนิดที่เรียกได้ว่าสวยหล่อกันจนต้องอ้าปากค้าง ก็จะไม่ให้ค้างได้ยังไงล่ะครับพี่ที่เห็นอยู่นั้นไม่ใช่ของแท้นะครับแต่ทำเอาของจริงยังต้องอาย งงกันไปเลยเด็เพ
มหาชนนะคะพรรคมหาชน
จำไม่ต้องจำเบอร์นะลูกนะจำแค่มหาชน
โอเค ตากล้องดีมากตากล้องดีมากมหาชนนะคะตากล้อง